มาต่อกันที่เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพกันบ้างนะครับ กระทรวงสาธารณสุข สปสช ได้ลงนามร่วมกับไจก้าเพื่อพัฒนาไทยให้เป็นต้นแบบหลักประกันสุขภาพแห่งอาเซียนครับ นายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และนางสาวคาเอะยานางิซาวะรองประธานไจก้านะครับได้ร่วมกันเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามครั้งนี้ โดยมีนายแพทย์โสภณ เมฆธน ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และนายแพทย์ประทีปธนกิจเจริญ รักษาการเลขาธิการสปสช เป็นผู้ลงนาม โดยมีเป้าหมายพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านสุขภาพของไทย เพื่อสนับสนุนนโยบายหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าอย่างยั่งยืนในไทย และเผยแพร่สู่ประเทศอาเซียน จุดเด่นของไทยก็คือการมีระบบหลักประกันสุขภาพแบบมีส่วนร่วมจากภาคส่วนต่างๆ ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพที่มีความจำเป็นได้ โดยไม่มีกำแพงค่าใช้จ่าย ซึ่งความร่วมมือกับญี่ปุ่นครั้งนี้ ก็จะทำให้การก้าวเข้าสู่ปีที่ สิบสี่ ของสปสช มีศักยภาพเพิ่มความยั่งยืนของระบบ ขณะที่ไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเช่นเดียวกับประเทศญี่ปุ่นครับ